ส่งความห่วงใย
ออกมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยคู่นี้ครับสิ้นสุดของการรอคอยครับเท้าใหญ่เข้ามาใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเร็วทันใจไวทันตาสาสุรสแตกกระสานสารเต็มเลยทีเดียวขบเคี้ยวกันมาอย่างเมามันคู่ขี้สูสีดูดีมาดูสิว่าเรือในที่ไม่ธรรมดามีนามว่าพอหลวงปู่จันทร์พี่น้องจากบ้านกอกดูแล้วครับหนองแก้วกันทราลมจังหวัดศรีสะเกษวันนี้เจอใครไม่เจอนะมาเจอกับเทพนครไกลพยัคฆ์ร้ายจากจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ว่าแรงก็ลงผายแบบเต็มใบช่วงยาวสาวดีบนวิถีจากกระชากแหลงแสงมาเล่นสายทาราแตกกระสานสร้างเด่นในรอบที่สองเลยทีเดียวเริ่มขบเคี้ยวกันแบบเมามันคู่ขี้สูสีบี้กันมาแล้
เอาเลยสองฝรั่งหนุ่มใส่กันมาแบบจะเดินเจอเลยทีเดียวท่านผู้ชมไม่มีใครยอมใครอีกแล้วเที่ยวนี้ดูดีๆครับเที่ยวนี้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไวใครจะหนี
ว
ใส่เกียร์หนึ่งหนึ่งเกียร์สองรอบเกียร์สามตามด้วยเกียร์สี่นะตอนนี้บทบี้ขี่กันมาใส่เกียร์ห้าโค้งขาแทบระเบิดเกิดเป็นไฟแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วดูไกลๆหูไม่ไหวพอหลวงปู่จันทร์พอหลวงปู่จันทร์เริ่มแล้วเริ่มจะเคาะเริ่มจะพาเรือเสด็จเสนอดินมาเหนือน้ำก่อนแล้วดูสิว่าจะเสด็จเสนอไปทางไหนว่ายังไงไอ้เสนียดเริ่มเบียดแล้วเริ่มเบียดแล้วเริ่มเบียดจี้เริ่มเบียดจี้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 มาติดจะทันหรือไม่ทันเอาแล้วเริ่มเบียดแล้วเริ่มเบียดจี้เริ่มเบียดจี้ยังจี้อยู่จี้อยู่จี้อยู่จี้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 มาติดแล้วจ้า
เอาละครับได้แช่กี้หรือเปล่าครับพี่น้องไอ้เพราะว่าแม่ทัพดอกเหมยบอกว่าได้แช่กี้เที่ยวนี้หนีได้หนีมาก่อนแล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพอหลวงปู่จันทร์กับเทพนครไกลใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเพราะว่าพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์เจอกับพี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษไม่อยากจะเซ่แล้วเอาแล้วดิเอาแล้วดิพี่น้องจากบ้านกอกเริ่มแผงได้แล้วเริ่มหนีมาแล้วพี่น้องจากบ้านกอกในนามของพอหลวงปู่จันทร์เริ่มฉีกตัวหนีมาแล้
จะฉีกไปไหนฝั่งแดงกำลังไล่บี้ขี่คอกันมาแล้วตอนนี้ดูสิว่าจะไล่ทันหรือไม่ทันนะครับผู้ชมหัวเริ่มสับขยับเป็นไผ่หัวไถเริ่มสับหัวเริ่มไถไถเริ่มสับหัวเริ่มไถไถเริ่มสับเอาเลยเอาละวะสุดท้ายก็
ว รั่วเข้าเส้นชัย